ต้องมาตายตัว
สวยงามมากเลยค่ะ
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่พร้อมกันใจเด็ดเดียว
อีห่านี่ได้เพลง
นี้เราจะ
เพจห้าเพจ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 
กูมาเที่ยวกับเพื่อนที่เก่งที่สุดในภาควิชา กูมาเพื่อน กูมา
ไม่เห็นเก่งเลยแค่ได้
ที่เก่งที่สุด แล้วได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง มึงดู มึงเอาอะไรมา
กูจะเรียกรถ ambulance ให้มึง
เออ
YuiUr
ปีกู